ตบมือครับผม เฮ้ยมาถึงกันเล่นลูกหนักเลยนะครับ โอ้ย มีลูกหลังด้วยมีลูกหลังด้วย คู่นี้ใส่เต็มที่นะครับ ลูกนี้กระโดดเตะนะครับ กระโดดเตะนะครับ
เหยินโจ๊กเกอร์เหยินโจ๊กเกอร์นะครับเหยินโจ๊กเกอร์โชว์ความโรคจิตของคุณหน่อยนะครับ ผมยังจำคราวที่แล้วคุณได้ MLA ก็สู้ไม่ถอยนะครับมาเลย
เหลือเวลาอีก1 นาทีครับอีก1 นาที
MLA สู้นะครับ โอเคครับตบมือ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  entertain นะครับ entertain มา โรคจิตหน่อย ยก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 
คุยกันหน่อยไหมคุยกันได้อยู่นะ
MLA
เป็นไง
ได้ไหมจริงๆครับ
เป็นไงบ้าง
แต่ใจ ยังไหวอยู่นะ
เดิน คุยกับเพื่อนหน่อย
มันจริงๆคู่นี้ใส่เต็มเต็มทุกดอก
ฝากดูแลกันด้วย
ครับเราทั้งคู่เลยนะครับ
เป็นไงเหยินคุยหน่อย
โอ้โห เอาแล้วยังไงยังไงโจ๊กเกอร์เดินขยับลงซ้ายขวาเดียวยังไงไอ้จะรู้เลยโจ๊กเกอร์ยังไง ชกกันชกกันโอ้ยลีลาลีลาโอ้โจ๊กเกอร์เดินเข้ากับคุณชกกันยังไงชกกันยังไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยชกกันดูเลยดูดูใจโจ๊กเกอร์หลบได้ซ้ายขวาโจ๊กเกอร์หลบได้ซ้ายขวาซ้ายขวายังไงโอ้ยดูดูมากันยังไงโอ้ยใจเย็นๆโอ้ยแบบเฮ้ยเฮ้ยมากันกันเลยโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ยังไงตั้งหลักปักขาเข้าไปเข้าไปโอ้โหโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ยกทำไม ของกันยังไงโอ้ยโจ๊กเกอร์เดินเข้าไปโอ้ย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 บ้าจริง บ้าจริงบ้าจริงน้องใครก็ไม่ยอมอยู่ปากปากคนต่างคนต่างเล่าบอกเลยว่าหัวใจใหญ่กว่าตับแน่นอนนะผมนะหัวใจใหญ่กว่าตับแน่นอนความเจ็บความกลัวมันไม่มีแล้วฮะมันไม่มีแล้วความเจ็บมันไม่มีแล้วไม่มีแล้วโอ้ยสีได้ยังไงเห็นหน้ายิ้มอย่างนี้เขารู้เหมือนกันนะผมเห็นหน้ายิ้มอย่างนี้โอ้โห คู่ที่สองมาเตรียมตัวนะครับ โจ๊กเกอร์ เจริญและทองเพชร เฮ้ยโจ๊กเกอร์เอามือมาหรือเปล่าเอานวมเอาหมัดมาหรือเปล่าโจ๊กเกอร์โอ้ย อัตพงศ์สุเจริญทองเพชร หัดโต วันนี้ต่อยใจใจให้โจ๊กเกอร์โอ้ยชกกันต่อยใจโจ๊กเกอร์ต่อยใจเลยใจเลยใจเลยโจ๊กเกอร์โอ้ย ชก
นาทีสุดท้าย
เอาละตอนนี้โจ๊กเกอร์ยังไงโจ๊กเกอร์เป็นรองอยู่แล้วโจ๊กเกอร์เป็นรองอยู่แล้วต้องต่อยเฮ้ยบอกแล้ว โจ๊กเกอร์มวยซาดิสมันยืนให้ต่อยมันมวยซาดิสมันยืนให้ต่อยมันมวยซาดิสมันยืนให้ต่อยมันยืนให้ต่อยโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์โอ้ยน้องการยังไงน้องการยังไงโจ๊กเกอร์ยังไงยังไง ยังไงยังไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไงยังไง
10 วิ10 วิ
ติดที่สุดท้ายน้องการโจ๊กเกอร์น้องการโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์เดินอย่างเดียวโอ้ยซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้ยยังไงยังไง ยังไงยังไงน้องการต่อยเขาจะโจ๊กเกอร์เอาหรือเปล่าโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์เอาหมัดมาหรือเปล่า โจ๊กเกอร์เอาหมัดมาหรือเปล่า เอาเลยโอ้ยตัวนี้บอกเลยว่าบอกเลยว่ายังไงสิ่งที่สุดท้ายให้ยังไง
30 วิสุดท้าย
ได้สิ่งที่สุดท้ายครับผมเดินได้เดินต่อยได้ต่อยโจ๊กเกอร์เดินเชื่ออะไรโจ๊กเกอร์เดินเชื่ออะไรแต่บ้าบ้าบอบอกแล้วอ่ะโอ้ยไม่รู้ต่อเลยโจ๊กเกอร์โอ้ย
วิสุดท้าย
นะ
10 วินาทีสุดท้าย
เทีนี้นะโจ๊กเกอร์พบกันยังไงโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์เดินเชื่ออะไรต่อยหยุด
4
3 2 1 โอ้ อาผมจะตะเกียงให้ช่วยโอ้โห บอกเลยว่าฝีมือใกล้เคียงกันนะฮะฝีมือใกล้เคียงกันนะผมโอ้โห สุดท้ายแล้วแพ้
ไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
นะอยู่
เอาเลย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  เอาเลย
ท่าอะไรวะ โดนท่านี้ถึงจะต้องถอด
เตะตาม เฮ้ย เอาดิเอาดิ โชว์ฝีมือโอ้โชว์ฝีมือ
ยังไงไม่จ้องแล้วไม่จ้องแล้วเวลาเดินเวลาเดินไม่จ้องแล้วเวลาเดินเวลาเดินอยู่ไม่จ้องแล้วเวลาเดินอยู่เร็วเร็วเร็วเวลาเดินอยู่ ไม่จ้องแล้วไม่จ้องแล้วเร็ว
สุดยอดแล้วพี่สุดยอด
ขาวแม่ง
มือดาบเที่ยว ทับลงข้าว คนดาบเที่ยว
<laughs>
เหลือเวลาอีก2 นาที
เย็นเย็นเย็น ไงพี่ ไปนะ
เดี๋ยวโจ๊กเกอร์ดีใจหน่อยครับ จากกันเลยนะครับส่วนจาริยา
เยี่ยมเยี่ยม
อายคน พวกคุณจะไม่เห็นหน้าผมอีกต่อไปผมเขิน
เหยินโอ้โหเหยิน
โอ้ยสวยครับพี่เหน่งพี่เหน่งมีของ
เข้าแล้ว
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
โอ้ยสวยครับพี่เหน่งเตะหนักนะพี่เหน่งเตะหนักแล้วตีดีด้วยนะครับโอ้ตีดีด้วย
โอ้ยสุดยอดจริงๆคู่นี้นะกันไปเลยเดือดเดือด โอ้โห หายใจหายคอก็ไม่ทัน
โอ้โห เหลี่ยมดีครับพี่เหน่งเหลี่ยมดีจริงๆวันนี้นะครับ
ผมบอกเลยว่าไม่หมู ไม่หมูแน่นอนคู่นี้
ไม่ง่ายครับวันนี้เหยินโจ๊กเกอร์โอ้ยโหสวยครับ 1-2
ยังอีกแล้ว เหลือเวลา2 นาที ขอเสียงให้คู่
โอ้ย พี่เหน่งโดนเยอะอยู่นะตอนนี้ต้องหาวิธีแก้แล้วต้องการหรือเปล่า
โอ้โห โอ้โห ถึงเข้าได้ที่หนึ่งผมว่า ยืนไม่ได้ขนาดนี้
เข่าลอยครับตีเข่าไป ยังยิ้มได้ครับพี่เหน่ง งัดมางัดมา คัดสวยครับสำหรับโจ๊กเกอร์สำหรับเหยินโจ๊กเกอร์และเตะพับนอก พยายามจะเตะพับนอกแต่ติดขาและตามมาหมัดขวาตรงของพี่เหน่ง เอาละครับ ดูจังหวะนี้ตีเข่าตีเข่า และพี่เหน่งต่อย สวยครับพี่เหน่งหมัดเข้าหน้าเต็ม แล้วทีสุดท้ายครับ โอ้ตีสวยครับพี่เหน่ง โอ้ยสวย ตีดีทั้งคู่แล้วโอ้โหต่อยหมัดขวาเต็มๆแล้วตีมา โอ้ยมันจริง คุณผู้ชมโคตรมันจริง วันนี้ต้องมีคนตาย ก็ตึงมือที่สุดตั้งแต่เท่าที่มีมาแล้วมั้งวันนี้ หมดเวลาครับ3 นาทียืนครบของแท้
จบเลย